สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะ ประจำวันที่ 2 กรกฎาคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ VIP เช้า 6 กับ 9 7 กับ 0 60 62 64 67 69 90 92 94 96 97 เนาะ 692 970 697 ฮั่งเส็ง VIP เช้าของเราแตก 3 ตัวเด้อ 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง ต่อไปบ่าย 2 กับ 5 4 กับ 7 20 21 24 25 27 29 50 52 54 57 59 751 257 142 274 จับคู่ก็ 24 42 45 54 47 74 45 54 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ รู้สึกว่าฮั่งเส็งช่วงนี้จะแตก 3 ตัวบ่อยเด้อ เมื่อวันศุกร์ก็ VIP เข้า 3 ตัวเช้า บ่ายก็ไปเข้าปกติแตก 3 ตัวบ่อยมาก อันนี้ก็แตก 3 ตัวเด้อรอบเช้า จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ